อยู่ปวดอยู่หาวอยากไป
โอ้ยมันยังกระปวดอะไรอยู่บ่ทันได้เห็นลายมันเนาะ
มาเลยมาเลยพี่น้องเด้อมาเลยเฮ็ดปัวออกอยู่หน้าบ้านมื้อนี้
มันไปเลยเห็นปลาโห
<laughs> สบายดีเบิดสุขุสุขคนป้าลุงโดย
นั่นเลยตามถ่าย โอ้ย
ยังคอแดงแท้ลูกอะนะเบิ่งแน่
เนี่ยนะดูไปเบิ่งยังก็มืดคือ
บ่เคยเห็นบ่
มองใบตองบ่นี่
มามาสบายดีเด
เราไปบอ้กเราหาใบตองพร้อมนี่สิดอก
อมา เอาเราว่าบ่เอาเราถามเด้อกินนี่นะ
อ๋อ
เฮ็ดปัวออกอยู่หน้าเฮือนมื้อนี้บ่ต้องไปไกล สบายสบาย
อืม
<laughs> แล้วเจนสบายดี
สวัสดี
โอ้อะไรคะเนี่ย
เอ้ย
จะดอก
มาฮอดแท้นี่
เอ้ย เห็ดปวกหลอกงามๆนี่
โอ้
กะซ้ำหนึ่ง
อืมกระซ้ำกับกระซ้ำใหม่
อะไร
สามแสน
จำกันและน้ำเพื่อนไง
อืมจะนี่ขั้นมือได้ไหมเนาะ
อืม
อ้าวมานี่อืม
อืม
สามเซน
เห็ดปวกสามแสนบ่ได้
อยู่ในเมืองบ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วหรอก
บ่ได้ใช่ไหม
คู่เดียวน้อยๆนะ
พูดเลยมันก็โอ้
โอ้ ตุ๊
โอ้ยพวก
ไปเลย
มันเกินแล้วนะเนาะ
ออกคักออกแน่ดีเนาะอื
โอ้พูดกันนะ
น่ะหลัง
ม
ตอนช่วยไม่เฮ็ดแต่พ่อไปเช้าบ่มีเฮ็ด
แม่ท็อปได้นะ
อ่า
กำลังนั่งไปตลาดแดงนี่เลยนี่แกแกงเฮ็ด
อื
แกงไก่
มน่ะ
อุ
จน้เบื่อแล้วปะนี่
ย อุ้ย
มาเลยมาเลยค่ะกินแกงเฮ็ดปวกเลยค่ะ
หน้าแดงได้ลูกนี่
นี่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 
อุ้ยหน้าให้แดงเด้ออุ้ย
อืม
เบอร์
ดอกงาม
อากินข้าว
เอ้าบ่กินอะไรเลย
กินเลย
กินอะไร
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ๆสำสีด่างมือนี่เจนเอ้ย
อุ้ย น้องเห็ดถงเนี่ยเห็ดถมแม่นกับพายอยากกับเห็ดชมใส่ถงได้กินได้เนาะลูกเนาะ
เจนี่
เทบเทบตัวถอมันก็
อื มงามดีดอก
ใส่ถุงกินตัวนุ่มมันก็ใส่ถุงยางไว้ทอดกินอ่ะเงินเรายังว่าบ่เคยได้กินทอดเฮ็ดจ้ะวะ
จืนเฮ็ดนะบ่
เออเฮาหนึ่งแล้วก็เฮาทอดทหารชนี่ใส่ประกอบเทียมบ่เคยกินหาหรอกก็เคยอยู่หรอก
ใส่โลละห้าร้อยบาท ได้อยู่บ่บ่สูงครับ
อืมมีจูมแน่ มีอันเถาแน่
กินอืมกินเนาะคือบ้านนอกบ้านนาใครกูชื่อตลาดอยู่ ตลาดก็แพง
ตลาดซื้อต่ออะเจนขั้นบาทนี่
เมืองเจนไปหาเฮ็ดนี่
บอกไม่อ้วนด้วย
เจนนี่ไปหาเฮ็ดนี่หลายๆนี่เต็มกระชามเต็มกระชามน้องเจนนี่ไปหาเฮ็ดหนูเนาะน่ะ
ไม่อ้วนไปหาได้หลายบ่ไม่อ้วนนะ
มาเฮ็ดมาใช้
เฮ็ดปัวออกหน้าเฮือน
น่ะ
เออ
มาแต่หานี่แม่แม่น่ะจะมาแต่หาเฮ็ดนี่
เอ้ ยเจนี่แบกเสียมไปกี่นี่
มาโล
สามแสน
มาหาเฮ็ดนี่
อืม
สามแสนกีบ
เบิดนี่สามแสนกีบ
พอซื้ออยู่
เนาะคักอยู่
พอซื้อแล้ว
ครับบ่ฮอดห้าร้อยเนาะ
อืม
เขาขายตลาดน้อยๆหนึ่งสองแสน
เกือบห้าร้อยบาท
ถุงน่ะซื้อไปฝากเมียวันมื้อน่ะน้อยเดียวนึง
เฮ้ยลูกหลา
อืม
แสนห้า
คำเพลงอีแม่
เดี๋ยวนี้มันถือได้หลายหลาย
ไอ้คำเพลงอีแม่
โดยอ้าย
แห้งไอ้
ไอ้คำเพลงอีแม่
เห็นโทรมาเจ้า
ไอ้คำเพลงอีแม่
ดอกบักใหญ่ๆแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ช่วงช่วงแรงก็ได้เพอตอนนี้เรายังอยู่บ้านยังอยู่ไชโนพี่อยู่หั่นน่ะโดย
เอาเงินไปเอามีดอยู่ มาขูดตีนมัน
แม่นตัวช่วงที่เรือหั่นแหละ
อืมเด็ดงูก็มีเลยแบบ
จะสิมันจะไปแล้วแมวเลยลูกแค่มาอาหารเบนค่ะ
ผมหน้าขี้ดื้อใช่นะ
เออมันขาดตะกือ
อัน แม่นเข้าใจอยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่มั่นใจว่า
บ่ลูก
เอาไป
จะจะได้แน่นะเพราะ
กินไหม
เออ
ว่ามันก็เป็นการ
ตึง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 
การช่วยเหลือคือเว้าหั่นแหละ
ตึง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 
เออ
ตึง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 
เพราะจะมันถึก
โอ้ยกินแม่มันจ้ะกินแม่ปะ
ป้อมมัน ป้อมมัน
อืมหรือหรือ
ป้อมมัน ป้อมมัน
หรือว่าหรือว่าเฮาเฮาคันนั้นก็เฮาได้ทุนแล้วเฮาโทรหาอ้ายก็ได้อยู่ว่ามันยากบัดนี้หั้นนะ
ไป เอาเงิน ไปเอาอันเนี่ยมาขูด เพิ่งเติบเลย
เออๆเพราะว่ามันื
อ ม
ยันว่ามันยากทางอ้ายนะเฮาก็บ่สบายใจ บัดเฮาบัดเฮาได้ทุนแล้วเฮาสิสั่งอีกที่เดียวก็ได้ก็ก็แม่นอยู่มันก็เทินเนาะก็เทินส่ง
งามดี
อืมอืมๆเจ้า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  โอเคโอเค
ไพ่ชะ
เด้อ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 ้
โอ
เด้อ
ได้ขี่รถตากแดดบาทนี่
เอา
มาเด้อมาเด้อเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
เอา บัดเดี๋ยวเฮาบัดเดี๋ยวเฮาสิสั่งที่เดียวก็ได้บ่เป็นหยัง
จะด้วยจะด้วยจะด้วย
โจ๊ะโจ๊ะก่อนก็ได้เดี๋ยวเฮาบัดเฮาได้ทุนมาแล้วเฮาสิโทรสั่งให้ที่เดียวก็ได้บัดนี้เจ้าเจ้าเจ้า
ชามหนึ่ง
เอาไปตู้กินข้าว
เจ้าขอบใจ
ถึงแม่เออ
มามา
แกงเฮ็ด แกงไก่
อ่าคิดมือหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
มามา
เรียกเท่
มามาสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
อืม
กินข้าวกินข้าว
พอพอไปหาตามโคกตามดงตามป่าบ่มีเนาะนี่มาอยู่พี่เบิด
อยู่ออกอยู่หน้าเฮือนนี่ได้
มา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 
ไปเงี้ยไปทาง
โอ้นี่
มามากินข้าวแกง
มาครับ
เจ้าอยู่เที่ยวไก่ทางอ่ะ
ไก่
บ่
อ่า
มา
เฮาเฮาก็นั่งเพื่อนนี่กินนี่ก็ได้ได้ถุงหนึงพู
อืม แม่
บัว
อ่า
ถุงจะได้ขายในบ้าน
อ่าเป็นมา
สามแสนสามแสน
สามแสนบ่นี่นะ
สามแสน
พอซื้ออยู่ไปซื้อมื้อนั้นสองแสนห้าเข้า
หนึ่งหนึ่งแล้วก็
สามคนมันได้น้อยเดียว
เนาะ
ตอนแรกๆนะน้อยตะกี้นะ
อืม
มันหลายเลยดิ
อืม
เกิดใหม่
สามสี่ดอกอันนี้
โอ้มัน
หาหกดอกจ้ะ
ราคาก็เริ่มตกลงตกลงแล้ว
มัน
อืม
อยู่นี่
หาสิบพัน
ระบาดแล้ว
มันหลายนะ
มันเกิดใหม่
เฮ็ดละโง่อะนะขาเฮ็ดละโง่
ระบาดแล้วระบาดแล้ว
หนึ่งเฮ็ดสมแล้วเนาะ
เห็ดปวกระบาดเลย
นี่เลย
เด็กสูงครับ
เฮ็ดเหรอวะของปลา
อืม
สมเฮ็ดสม
ไปเอาเงินไปเอามีดคือลืเราลืมเลยบ่เราไปใส่
กินเกียงเฮ็ดปวกคือกันนะซ้ำนี่กัน
เอา
กินแล้วก็มานี่แล้วนี่ก็ได้
แกงให้ปวกคืนนี่ก็ได้
อืม อ่าฮะ
พอได้แกงเฮ็ดปวกหน่อย
กูมื้อ
บ่ไหวแล้วเบิ่งได้แต่เบิ่งชื่อนี่แหละ
เน้นดิ
อืมเนี่ยแหละ
อะไรซะเนาะ
ไปหาแต่ปวดเลยสิเนาะคือว่ามีอวดไปหาไอ้ปวดบ่มาแล้วบ่
แม่ยังอยู่จึงว่าขาโปกอยู่บ้างเนี่ย
กลับโอ้
อืมไปหาเฮ็ดบ่น่ะ
ไปทางไหนไปกับไฟฟ้าบ่
อ่า
เออ
จักจังว่า
ยังเบะตะเบะไปจักดิ
กำลัง เออกำลังชมกันออกมาอีกอย่าง
เบรกกันออกมาแต่ป่าไปจักดิ
ขา ขามันห่างกันบ่
ขาหักกันขาโปกเอ้ย
กาโปก
บ่ล่ะ
ได้สายเนาะอืมมันฮ้อนเนาะฝนตกแล้วมันฮ้อนเฮ็ดปวกออกมา
เออ ถ้า พากันไปทางใดคือบ่เคยอันบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาแต่ดนเลย
คนแน่มีแต่อยู่ที่เชฟปูน
เชโปนคิวจักบ่ไปนะ
บ่
อย่ามาแว่นคือมันน่ะเนาะ
อืมบ่แม่นได้มื้อน่ะตามบ่
ไปฮะ
อัดสามเลยดิ
ปลาลาน
ตำรวจบ่จับบ่
บ่
อ้าว
ตำรวจบ่อยู่
โรงเรียนไม่ได้บ่
บ่บ่มีตำรวจ
ทางเฮ็ดชะ
อืมนัดก็จักสิเฮ็ดได้ได้เนาะ
เป็นบางมื้อแล้วแต่อารมณ์
นี่รถไปไป
รถไฟ
อ้าวรถจะป้องเลย
ติว่ารถจีน
เดี๋ยวได้คือใจครับฮะ
เออรถไทยมาเอาปะไว้เฮือน
อืม
อืมเมียขี่รถไปชงลูกมันว่ะ
เออแม่นแล้วเหรอเห็นเราขี่ไปรับลูกก็อยู่
เออ อืมติว่ารถจีนนี่เยี่ยมตายคนน่ะ
นี่ว่าสิ
นี่ได้ว่า
ในนั่นลอกเรานะ
เออของมายาว่าฟ้าดังชื่อกระดับว่ะ เอ้าจะข่าวไปแล้วใช่ไหม
เนาะ
ไฟโคมเราก็บ่ได้ไว้ใช้ไว้ให้ลูกชายใช้หรอ
เออ
ไฟโคมช่องยามคืนน่ะเออว่าป้องแล้วอ้าวว่าใช่ของข่อยอีกแล้วอะ
เออ เดี๋ยวสิติเอาเนาะฝนตกแล้วเอ้าเดี๋ยว
ตกเอาให้ปวกแล้วป่ะนี่นะ
อืม
พวกระเบิดแล้ว
เอาเอานี่
คากดีโด
เซโน
ต้องเบิ่งนะ
มาขูดเฮ็ดบาดนี่
กำลังปลูกของเพื่อน
เออ
หนาเพื่อน กินไม่ได้ม่วงครับปลูก
ฮะมีตัวนะ
หาได้กินปีนี้กันเลย
ให้เพิ่นปลาม่วง
เอาเอาตัวนี้ก็ได้อะ
เอาปีกายวะ
ปลูกม่วงแล้วนี่กลัวแล้วปลูกปลูกก็มันก็กบใช่ละ
มีสั้นหรอกอยูมันแท็กนะ
โอ้ยจะหาของนั่นฮักตัดทางเพิ่นโอ้
ปลาเฮ็ดปลาเฮ็ด
เรื่อยๆเนาะ เป็นปีนี้กัน
ตอนช่วงนั้นฉันจำนี่นั่นเพื่ออะไร
มันชุกคาโกกได้หมด
ทุกกระโกกไอ้ช่าง
เอาอยู่ร้านชงน้ำ
มันอยากเน่าละ
อืม
ไอ้เอาป่ามันเน่าแล้ว
จะบอกโลดอะไอ้ยัง
มันอยากเน่า
โลละหกแสนโลละสี่แสน
อืม
โคกเลยโอ้เจ้าเดียวงามบ่งาม
นี่ได้จิโร่นี่ที่มึง
มันก็คือเปิ้นน้อยเลย
ทักเอาขากระซามดิ
ตอนนั้นเนี่ยว่าปลูกแอปเปิลแต่เขาเอาให้พิษมาปลูกแล้วแบบโมเมนต์แอปเปิลแบบออกมาโอ้ย
มะม่วงโลนะเมื่อตัวนะ
เอาพิษจักบออีกตัวหนึ่งปลูกข้างๆมัน
ปลูกคือเปิ้นน้อยเปิ้นน้อยไม่ใช่ไม่ใช่หวานนี่เลย
รถหมดเที่ยคือว่ามีปัญหาเลยรถคันเก่า
อ่ามีปัญหาแล้ว
สบายดีเด้ บิวหาอันประตูเลย
คืออันตำรวจกวดหานะครับ
อื
มีปัญหาตอนชื่อนะตกลงกันอยู่
ม อ่า
หมอหมออันชื่อ
อ่า
บัดนี้แหละพอมันขายท่อนท่อนท่อนว่าไงมันไม่ได้ขายคนใช่นะขายในหน้าต่อในหน้า
ขายเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดไปอีกเป็น
อืม
บุญว่าไม่อ้วนจะมาขาโปกยาง
มีบางหนึ่งโดน
พิซซ่ามากินเนี่ย
ว่ามันกินมันเอา กินแต่แป้งมันใส่มันถิ่มไปเลย
เฮ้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 
พูดไปแล้วโอ้ยโปกชาไปตู้เลย
เอ๊ะเอ๊ะ
จะไปสงกรารบ่นี่นะจะไปสงกรารบ่ใส่เสื้อสงกราร
บอก
ไปใช่สะ
ไปนั่งอยู่จุเพื่อนเดียว
นั่งเฮียงเฮือนมาประดินสงกรารนะ
โอ้ยวิทย์นั่นแหละ
เนาะ
ฮะ บิดเลย
วิทย์
พี่หน้าผู้ใดใช่ไหมนะ
บิดไว้แท้
ตามมือเพิ่นได้จำเพิ่นเอา
สามมือพูอืมมันที่ย่างสงกราร
โอเค
อืม
ตามบ่เข้าตัวเองด้วย
มีวันยังสงกรารนะพ่อไปป้าบ๊ายบายพ่อไหมบ๊ายบายไหม
บายบายบาย
พ่อไปเห็นใช่กินเบอร์อะไรพิซซ่า
จะคือชื่อ
เอามากินในพิซซ่านะ
พรดูพรเพลงนั้นเด้อ
เต๊ะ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 แม่ขอเห็นได้ไหมวะ
เฮ็ดจัง
เล่นของได้แค่เฮ็ดเฮ็ดแล้ว
สิแล้วเดี๋ยวไปล้างถ้าล้างในพนดีมตีนเจ้านะวิว
ตายโคโล
บนนี้น้ำห้องน้ำปะกะละปะขาน่ะก็เฮ้ย
เอานั่นบ่มีบ่ฉันยังอย่าพูดร้อนเด่น
อ้าวเดี๋ยวพูดเลย
อย่าให้ที่ว่าเป็นใส่มุดตายนะ
อยู่บนทางเขาน่ะมันเหิบมันน้อยๆนะ
อีสาน
เออคุยดานบ่
เออมีแน่น่ะมีก็โอ้ยเอาใส่กันแต่มันออกไม่ใส่หัวแป้งใส่กำลังรูดออกมาแล้วบ่ได้มีกี่คือเก่าอยู่ใช้กระเกลียดแป้งก็เบิดน่ะลืมชื่อซ้ำไป มันผู้น้องอยู่น้ำหน้าน่ะยำคมขี่แต่บัดล่างก้น
เดี๋ยวนี้บิวยังแดดป๊บสิแซว
เอ้ยหลายทั้งขั้นขุดเถอะนะ
โทงด้วยฮะ
ได้บ่ทีเดียว
ขั้นขุดขั้นขุดตีนเถอะลูก
เอามาแบ่งเฮานี่เด้อทีเดียวอยากเด้ทีเดียว
แต่นี่ยังเฮียสัตว์อะไรเนี่ย
เจ้าเจ้าอย่ามันหลายแล้วเขาบ่ได้พูดได้กินเจ้าก็เดียว
ขูดให้เรียบร้อยเด้ออย่าบอกไม่อ้วนแน่
ล้างพร้อมดิ
อืมล้างพร้อมแกงให้พร้อม ห้องมีอ้วนหน่อยวิวอ้วนได้หลายเบิดปวดเถอะ
อ้วนย่างขาโปกนะพี่จ๊ะ
แงกเอาแงกอยู่
อย่างครับปลูกอยู่ป่าดุงมันน้อยมาจักตี
เออโยยดิหามาเถียงไปจ้ะโอ้วิววิหามาใช้รถได้ไปจ้ะ
แต่นะเอ้ยดีกับจอยเอ้ยผ้ากับจอยหาหาผู้ตุ้ยเบิด
หามไป เอาสับมาดูวิวโทรหาไม่อ้วนดูในไลน์บ่ทีเดียว
โทรหน่อยวิว
ใช่พี่จ้าว่าสิมาให้กันกินนะ
มาเอาเงินกินได้ไหมเอาเงินเมื่อยแล้วกูจะเฮ็ดเอาเงินเมื่อยแล้วกูจะเฮ็ด
จำไหม
เอาวิชาเอาวิชา
เอาแล้ว
เนี่ยจะได้นอนกับประตูเนี่ย
แล้วแล้ว
กระเพาะบริเพื่อแล้วเนาะอยู่กินแต่เฮ็ดปวกนี่
พี่กระเพาะบ่เฮ็ดกัน
อย่าลึกนะลูกพี่ได้เปล่าเฮ็ดปวก
แล้วผมกินข้าวใช่ไหม
ไปเฮ็ดละโงกเดี๋ยวบ่เป็นหยัง
จะพอจะห่อนคอบูบู
พี่ได้หาอยากมันซิ
เขาจะว่าผมกินจะได้ข้าวงานกินพิซซ่าอยู่มาเปลี่ยนไงนะ
น่าใช่ปะ
เจนจ้า
ไม่ใช่ก็อิ่มเนาะ
เอ้ ย
อ้าวดูดูดีๆกว่านี่
เอาลึกห้องแท้ลูก พ่อสิลึกเลยนะน่ากินเต็มอยู่เอาเงินเลือกคุณปูดแบบไรเจนี่
ไปเฮ็ดมันตู้ไป
โอ้ยคันแขวเด้คันแขวเด้อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เอาเรื่องกินเลย
แล้วไว้นะคุณเฮ็ดอะ
อย่าเฮ็ด มันยังนวดเขา
โอ้ยเอา
ประตูว่าขนมเอาขนมมาให้น้องโอ้ยชาตินี้ได้เป็นคนบริเฮียนพุ่นน่ะแม่นแล้วว่ะวิชาก็ว่าวิชาก็ว่าขนมพุ่นน่ะ
วิว
ไม่รู้อยู่
คือคนบริเฮียนแม่นแล้วว่ะ
อืมกินกับข้างหัวแท้ยายหน่อย
แม่นแล้วจักอีหยังในสั่ง
บิวของเฮียนบ่บิวนะ
คนบ่ คนบ่เฮียน
เป็นนางเฮียนบ่
เว้าก็บ่ถึกพุ่นน่ะ
พ่อมาได้นางเฮียนแต่พ่อในเบิ่งนี่
เอ้า เอ้าบัดนางเฮียนนี่ย่องเฮ็ดดินบัดนี้เอ้า
เฮ็ดลูกสิได้ได้ชื่อได้นี่
นางเฮียนมีความรู้เลยค่ะเฮียนมีความรู้บ่มีเป็นตะแพงเนี่ยค่ะ
ชื่อได้ลูกเอ้ย ให้สิเฮ็ดดิเนาะ
มันจะมันมัน
ไปล้างชนะมันก็ออกแล้วนี่
ป้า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 
มันกินไม่ได้กินดีเลย
ไปล่างกันเลยบัดนี้
กันเลยไปกันเลย
อืม เอ้ย
เจนี่ลงยองเลย
หอดยามเฮ็ดก็ได้นะ
กระช่ำมากระช่ำมานี่มาชื่อว่าอะไร
มานเฮ็ด
อยู่ดีกับฉันที่โคตรวันนี้ว่า
เอาเฮ็ดมาใช้มากินเฮ็ดปัวคนดอกมาใช้เดือนห้า
พอ พอดี พอดีชื่อกันไว้ให้สามแสนบ่วันนี้
เนี่ยเป็นเช้าแล้วนุ่งชงก็ได้นุ่งเสือก็ได้เอ้ยเอ้ยนุ่งกางเกงก็ได้นะโอ้ยใหญ่เป็นเช้าก็
พี่เลยว่าบ่ทำไม่ใช่ปะจ๊ะ ไปคือกันเด้อผู้
จัก ถ่าย ห่างกันดูห่างได้เบิ่งดูห่าง
ผู้เฮ็ดขาย ผู้เฮ็ดขายบ่คือกันได้
ทำอยู่บ่เสือ
ยายนั่นของเราจูมไปจัก
แน่
จาก
หอมพลังไงเด้
มือไผมันวะผู้เฮ็ดมือหนักผู้เฮ็ดมือเบา
แน่หอมผากมันนี่แน่หอมผากมันเลยเด้
ดึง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 อืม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 
เต็มใช่ ฮะ หาเต็มหมดเลย
ตัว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 ป้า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 
เก็บไว้ในเกิบนะบิวเอ้ย
ป้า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 
เออทีมรถมันหกนะ
เฮ็ดเฮ็ด
อย่าดื้อแถมมาบ่ได้กะ
โอ้
ชื่อ
ใครได้แถม
อันหนึงละแสนผู้อันละแสนผู้
อ่ะอ่ะปิ้งพึ่งพึ่งพึ่งปิ้งปิ้งปิ้งพึ่งพึ่ง
ชื่อตัวนี้
แต่มาแต่ยาขาหนูเพิ่นนะ
พึ่งพึ่ง แม่แม่ไม่แตงไม่แตง
นี่ชุบหน้าแน่
ก็แหมแพง
ช้างหน่อยใบนี้เราว่าเสียงใบนี้
เงี้ยแพงแพงแพงเมียพ่อเมียพ่อ
ฮะ
มีดบาดแล้วชักมันช็อตมันช็อต
เออ อย่าอย่าลูกอย่ากระซ้ำ
มันช็อตลูกละอย่าแม่อย่าแม่
อย่า เบิ้งเบิ้งมันบิดหูก็
กระชากช็อตเลยบางเลยนะไงน่ะ
บ่แพงแน่นี่
มันช็อตได้จักเลยนะ
อย่าลูกอย่าอย่าคำแพงคุณหู
เฮ้ยลูกละ มันบอกพังไอ้บิ้วมันบอกยากแต่บิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปชามเจมทำไรฮะ
ฮะเออ
ไปโจมไปไปโจมไปนั่งไป
อุ้ยกินกันเลย
อืมกิน อืม กินเลยอืมตุยแล้วบัดนี้เนาะ
อ่ะ
เห็ดปวกเห็ดปวก
ว่าสาวเจ้าดังจะได้ได้แต่ได้ดีกะ
อ่า
แรงวะ
เห็ดปวกเด้อป้าลุงเอาเกลือ
อุ้ยย่างอุ้ยอุ้ยพุ่นนะ
ฮะไปไปอาบน้ำแล้วเลยไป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 ล้างเห็ดไป